สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อมาให้ดูอีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นล้อขอบ สิบแปด นะคะ ฟาสนะคะ ห้ารูนะคะ เก้าครึ่ง สิบครึ่งนะคะ เดิมๆนะคะ ชุดนี้นะคะ อืม สวยมากๆเลยนะคะ เงามากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ มาพร้อมยาง Hero อาร์ วัน วัน นะคะ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ ปี สิบแปด ค่ะค่ะ ดอกยางหนาๆนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ ปี สิบแปด ค่ะ อืม ดอกยางหนาๆพร้อมใช้งานนะคะ ชุดนี้นะคะ ค่ะ ล้อฟาสนะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ เก้าครึ่ง สิบครึ่งนะคะ Speed Fast นะคะ ชุดนี้ขอบ สิบแปด กว้าง เก้าครึ่ง เก้าครึ่ง สิบครึ่งนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ นี่ เป็นล้อเดิมๆสวยๆนะคะ ไม่มีซ่อมไม่มีอะไรนะคะ ล้อมือสองสภาพสวยนะคะ ชุดนี้นะคะ นำล้อเก่ามาแลกเทิร์นที่ร้านได้นะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เข้าดูสินค้าตัวใหม่ในลิงก์เพจร้านด้านล่างได้เลยนะคะ แอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด ค่ะ ร้านสัญญาการยางนะคะ อืม นี่ค่ะ ชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหานะคะ ล้อแต่งนะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ ห้ารูนะคะ ค่ะ ใส่กระบะ ห้ารูนะคะ ได้หมดนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ อืม ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ นี่ค่ะ ยางใหม่ยางเมอร์เซยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะล้อใหม่ล้อมือสองของเรานะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ยางเปอร์เซ็นต์มีให้เลือกหลายเบอร์นะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ ค่ะ สอบถามได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ แอดไลน์ได้เลยนะคะ จ้า ยางเปอร์เซ็นต์ของเรามีให้เลือกหลายเบอร์นะคะ ตั้งแต่ขอบ สิบสาม นะคะ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ มาเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ